เอาเลยครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยเลยนะครับผมอยู่ผมนาย ZILLABEAM กับเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้อยู่เกมที่ว่าที่มีชื่อว่า smw skyarena เองนะครับผมอ่ะแล้วก็อยู่กับซีรีส์ผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับผมอ่ะก็ดำเนินไปถึงไหนแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็อัพอ่าลาพิสถึงหกดาวแล้วก็ปลุกเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเอ่อจริงๆลาพิสเนี่ยเรา ขั้นตอนของมันเนี่ยมันง่ายมากนะฮะตอนนี้เนี่ยที่มาเล่นนะครับเพราะว่าอะไรนะหรอ อ่ะเพราะว่ามันมี quest ท้าทายอยู่นะครับจริงๆมันมี quest quest ของลาพีสเลยด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันจะได้ลาพีสเลยใช่ไหมอ่ะ ไอ quest นั้นผมทำเสร็จไปแล้วไงแล้วมันก็หายไปแล้วนะครับเออมันจะเป็น quest ลาพีสไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็จะมีอ่าพวกอ่า essence essence ของมันเลยแล้วก็แบบว่าคือครบเลยนะครับ essence เวทมนต์แล้วก็ essence อ่าธาตุของเจ้าลาพีสเนี่ยครบดังนั้น ไม่ต้องรีบฟาร์มดันธาตุนะอ่าดันธาตุน้ำไม่ต้องรีบฟาร์มนะครับอ่าเราก็ทำภารกิจตรงนั้นไปเลยนะครับเพราะว่า เราก็จะปลุกอ่าเจ้าลาพีสได้แบบว่าไวอยู่แล้วนะครับเออเรียกได้ว่าเกมคือเซตมาให้เราแบบทำลาพีสก่อนตัวแรกเลยนะครับอืมตัวแรก ไอ ดี ที่ควรทำหกดาวเลยเนี่ยก็จะเป็นลาพีสก่อนเลยนะครับตัวที่สองก็จะเป็นเนี่ยฟรานนะฮะเออฟรานก่อนเลยนะครับอืมตัวที่สองนะครับตัววับดาบวับปีกเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผม เอ่อรอนะครับรอดันธาตุแสงนะครับอ่าดันธาตุนะอ่า อันนี้หออ่ะตรงนี้รอดันธาตุแบบนี้นะครับอ่าแต่ว่าเป็นธาตุแสงนะครับเออก็จะรอดันธาตุแสงก่อน นะก็จะ อ่า รีบหาคาวเกิลนะครับอ่าแล้วก็อีกดันหนึ่งก็คือดันธาตุมืดนะครับรีบหาอิโนมืดเหมือนกันอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมรีบทำอ่า ตัวลงโกเลมนะครับอ่ารีบทำตัวลงโกเลมให้ถึงแบบ บี สิบ นะครับอ่าจริงๆถึง บี เจ็ด เนี่ยก็เริ่มฟาร์มได้แล้วนะครับอืม นะแต่ว่าทำ บี สิบ เนี่ยมันจะได้ของได้ดีกว่านะครับแต่จริงๆแล้ว บี เจ็ด กับ บี สิบ ต่างกันไหมก็ค่อนข้างที่จะต่างกันเล็กน้อยนะครับเออไม่ได้ต่างอะไรกันมากแต่ว่าถ้าไปวัดกันกับอ่า บี สิบเอ็ด กับ บี สิบเอ็ด กับ บี สิบ เนี่ย บี สิบเอ็ด ได้ของดีกว่านะอ่าจริงๆแล้ว บี สิบ ได้ได้ดีกว่านะครับ อืมแล้วก็ บี สิบสอง เนี่ยแน่นอนว่ามันต่างกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามัน อ่าเรียกได้ว่าได้ rune อ่า rune เรียกว่าไง rune แบบว่า rune หกดาวนะครับเอ้ยไม่ใช่ rune ดาวบ้าบอ rune ห้าดาวเลยนะครับเออขอไปอ่ะแต่ว่า ทำ บี สิบสอง แล้วก็ทำทีมพิษก่อนเลยดีไหมคือไม่ต้องรีบทำนะครับแล้วก็ไม่ต้องกระเสือกกระสนรีบทำขนาดนั้นนะ บี สิบสอง เนี่ยเพราะว่า บี สิบสอง เนี่ยตอบคือถ้ามันไม่ใช่ทีมพิษเนี่ยออกเอ่อเวลาเรา auto เนี่ยมันยากเกินไปนะครับเออมันยากไปแต่ว่าถ้าคุมมือเนี่ยมันสามารถผ่านได้อยู่แล้วแหละนะครับอืม ก็ นะฮะตอนนี้ก็ลองแบบว่ารีบทำทีมฟาร์มโกเลมก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเพื่อเราได้หา rune นะครับแล้วก็ stage ต่อไปเนี่ยเอ้ย step ต่อไปเนี่ยก็สามารถเอาไปลงหอได้นะครับอ่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็รีบทำ quest มือใหม่ก่อนนะครับอ่ะ quest มือใหม่ตรงนี้ก็คือ เรารีบทำมาถึงอ่าตรงนี้นะครับอืม อ่าเป็น อ่าตรงนี้นะครับกิจกรรมเลือกสี่ดาวแท้นะครับอ่าถามว่าเลือกอะไรก่อนนะครับผมแนะนำให้เป็นอ่าผัวน้ำก่อนเลยนะครับอ่ะแต่ว่าถ้าในกรณีที่เราเล่นไปแล้วเราเปิดได้ผัวน้ำก่อนที่เราจะมาเลือกกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราเลือกจกลมก่อนนะครับเออเราเลือกจกลมก่อนเลยนะอ่า นะครับอ่าแต่ว่าถ้าถามว่าไดแอดเลือกไหมไม่ต้องเลือกนะครับเพราะว่า ไดแอดเนี่ยมันเป็น quest อยู่แล้วนะครับไดแอดลมนะอ่า มันมี quest ให้ทำอยู่นะครับอ่านี่ตรงนี้นะครับ เออใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> อันนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นกิจกรรมเอ่อไม่ใช่เป็น quest quest fusion นะครับอ่ามันก็จะ ถ้าทำให้เสร็จเนี่ยมันก็คือต้องมันบังคับให้เราบังคับบังคับให้เราบังคับคืออะไรวะบังคับให้เราเนี่ยฟิวชั่นตัวแดดลมก่อนเลยนะครับแดดลมตัวไหนนะฮะแดดลมก็คือตัว ตัวนี้นะครับอ่าน้องพึ่งเออเขาเรียกว่าน้องพึ่งเนาะอืม นะครับอ่าเราก็จะได้ rune นะครับเราก็จะได้ rune อ่า rune ผัวน้ำนะครับในอนาคต <laughs> เรียกว่างั้นเลยนะเพราะว่าผมจะใช้เป็น rune ผัวน้ำในอนาคตเลยนะครับเพราะว่าอ่ะมี rune สมาธิหรือว่า rune เพิ่มความแม่นยำเนาะอ่าแล้วก็ rune อี เอ็กซ์ นะครับอืม rune extra turn นะครับหรือว่า rune รับตาเพิ่มเนาะเออ ก็จะให้กับผัวน้ำไปเลยนะครับเพราะว่าผัวน้ำเนี่ยวอน rune เซตนี้มากนะครับอืมมีทั้งแม่นยำแล้วก็ extra turn ด้วยมันคือแบบว่ามันซึ่งแบบ เหมาะเหมาะอะไรเช่นนี้นะเออเหมาะอะไรกับผัวน้ำได้เช่นนี้แล้วนะครับอืม ก็จะทำ quest นี้ก่อนเลยนะครับในขณะที่รอดันแสงนะครับอ่ารอพวกคาวเกล รออ่าอิโดมืดนะครับเอามาทำอ่าทีมลงโกเลมเนาะอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะแล้วก็อ่าทำเจ้าไอ้นี้ครบแล้วนะครับอ่าทำพวก เอ่อดันปกติหมดแล้วนะครับแล้วก็ถึงไฟมอนเฮลแล้วนะครับอ่าเอาแค่ด่านแรกพอนะครับอืมเพราะว่าเอาไว้ด่านแรกก็คือ เอาไว้ฟาร์มนั่นเองนะครับอ่าเอาไว้ฟาร์มเร็วเอาไว้ฟาร์มเวลดีสุดแล้วนะครับส่วนที่เหลือต้องปลดไหมเนี่ยก็ช่วงนี้ไม่ต้องรีบถึงอันสุดท้ายก็ได้นะครับอืม โอเคก็ประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็ปลดไอ้พวกนี้แล้วนะครับรอยแยกยังไม่ปลดนะแล้วก็ อ่าหลุมมิติก็ยังไม่ได้ปลดนะครับต้องแบบว่าอ่ารอรอแยกผ่านก่อนเนาะอืม รอแยกปฐพีนะครับ <coughs> อ่ะมีอะไรอีกไหม นะฮะมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับไม่มีแล้วเนาะเออไม่มีแหละเพชรฟาร์ม พันเก้านะครับจริงๆมันก็ถ้าฟาร์มเรื่อยๆมันก็ไม่พอหรอกนะฮะเออแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมัน รู้สึกมันแบบว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว เออเก็บกดนะฮะเก็บ เก็บกดว่ะเออเก็บกดว่ะขอสักนิดสิ <laughs> เก็บกดจากไอดีหลักตัวเองนะครับอืม พันสองพันสองร้อยเพชรไม่เป็นไรมีพอฟาร์มอยู่นะครับเอ้ยจริงๆอันนี้อย่าทำตามนะถ้าใครกำลังฟาร์มอยู่นะครับอันนี้ผมไม่ได้ติ๊กนะผมว่า ไอดีเนี้ยไม่ต้องการเอ่อพวกคุกกี้รันมากนะครับอืม มา มาหน่อย มาหน่อย แนวไหนวะเนี่ย อ๋อร้อยหนึ่งเอ้ยร้อยสิบเอ็ดร้อยหนึ่งแล้ววะ ไม่ผ่านเลยนะครับ มา ขอจกลมหน่อยสิ จกลมหน่อยสิ ซึม เอาโลโบน้ำไป <laughs> เออหมดแล้วนะครับ เอากลับมาพอดีด้วย แซงกิ้วอ่ะ โอเค นะครับ อืม เออมีอะไรอีกไหมก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็ถ้าอยู่ในแบบว่าแบบผมเนาะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อืม ฟาร์มทำ quest พวกนี้นะครับ ก็จะได้ทรัพยากรในการเพิ่ม อ่า ฟาร์มเพิ่มเติม อืม นะฮะ อ่า โอเค แล้วก็รีบไต่หอให้ถึงไต่หอร้อยนะครับ ก็จะได้สกอร์ข้ามขีดจำกัดมาด้วยนะครับ อืม เนี่ย เห็นไหม คือ quest มันเยอะมากนะครับ เออ quest มันเยอะมากจริง นะ ถ้าใครมาทำตอนนี้ก็คือแบบ โอ้ สบาย <laughs> สบาย ตอนยุคผมได้แบบ อ้าว ไม่มีอะไรเลย แห้งแห้ง <laughs> ฟังจากเสียงก็ได้ว่าแห้งขนาดไหนนะฮะ เออ นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ คือจริงๆก็เริ่มได้เร็วแล้วนะครับ หนึ่งวันก็ได้ประมาณนี้เนี่ยแบบ โอ้โห <laughs> เมื่อก่อนนี้จะค้างกันที่แบบ เออ ไฟมอนเฮลรัวๆนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวขอไปอนุญาตฟาร์มต่อแล้วนะครับ อ่ะ ก็เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่ก็เดี๋ยวก็มาบอกกันอีกทีนะครับ อ่ะ สรุปให้ฟังก็ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้รอแค่ดัน dungeon ธาตุนะครับ ก็จะมี อ่า คาวเกล แล้วก็อินุมืดนะครับ แล้วก็ทำ quest ผู้เล่นใหม่นะครับ เพื่อลวก เพื่อลวก ลวกอะไรล่ะ <laughs> เพื่อ เพื่อเลือกนะครับ หัวน้ำนั่นเองนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ อ่า แล้วก็อีกอย่างก็คือถ้ามีหัวน้ำแล้วก็เลือกโจ๊กเกอร์ลมได้นะครับ อืม เพื่อมาฟาร์ม อ่า เอามาฟาร์ม golem เนาะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมเคลียร์ปีก arena ด้วยนะ เพื่อเอามาอัพเสา speed ก่อนเลยนะครับ อ่า เอามาอัพเสา speed ก่อนเลยนะ เพราะว่าอันนี้เสา speed เนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ อืม โอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมีอะไรอัปเดตกันใหม่ก็เจอกันนะครับ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผม อ่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย